สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง YouTube Apple Hnusiri วันนี้เราจะมาเข้าป่าไปหาหน่อไม้กัน ไปดูกันนี้ก่ะ น้องเอ็มไปพาไปดูหน่อไม้เลย มีไหมนะ มีหรือเปล่า
เนี่ย
มีเหรอ ไหนไปดูดิ ไปดูดิ หน่อไม้ ว้าว เจอโจรลักหน่อไม้แล้ว นี่มันคือ หน่อ
ดอกไม้
อะไรนะลูก หน่อไม้เหรอ หน่อไม้ หน่อ หน่อไม้ หน่อไม้หวาน หน่อไม้กิมซุง มันหรือว่า อะไรวะ หน่อ หน่อไม้ลืมเล้งทุกคน
จ้าดอกไม้
หน่อใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่ไหมน้องเอ็ม
มันอะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากเลยเนาะ
<laughs> เบียดละกัน
มีเล็กกัน
ดูนี่กัน
นะ
ดูนี่กัน
ใช่ วันนี้เราจะมาเก็บหน่อไม้กัน
ได้เจอแล้ว
เป็นเยอะเลยทุกคน ปีนั้นมันมีสีโอ๊ตเลยไหมล่ะสีต้นตัดอ่ะ ฮะ มันยังเลื่อยไหมสีโอ๊ต
มาแต่นี่ก็แกเพ่งเรียน
เก๋รู้
ไม่ใช่มันนอกไปนู่น
วันนี้น้องเอ็มแบของเราพามาหาหน่อไม้นะทุกคน น้องเอ็มแบค่ะ หน่อไม้
เมื่อ
ฮ่า ช่วยปอตัดส้มปล่อยติดเร็วนุ ไอ้เป้ส้มปล่อยกล้องพอเร็วนุ ฮ่า สวยไหมล่ะ ส้มปล่อยติดเลยนะทุกคน ส้มปล่อยอ่ะ
ไปจิต
โดนส้มปล่อยเกี่ยวไปเลยนะ
เยอะเลย ตรงนี้อีก
มีเยอะมากเลยทุกคน
นี่ก็ไม่อันเล็งไม่ดูแกะ
ฮะ
นี่อันเล็งไม่ดูแกะ
ค่ะ
อันเล็งมันมีหมด
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ระวังไม้เกี่ยวนะอย่ามาเลย ตัดไม่เลยไปนะ หน่อไม้เยอะเลยทุกคน
ออกมาเป็นเลยลงลงมายาว
อืม
ยาวเลย ยาวเลย
เราก็ได้แล้วนะทุกคน ห้าหน่อ มันโน่นพี่ เดินให้ดีหรือเดินให้ดีเดี๋ยวลม โน่นนี่ไหวเท้าเลย ไหวเยอะเลยไหม
บุมบุมไม่เอาอันเล็กอ่ะ
นั่นติดตีวนหน่อยพี่นะ ได้เลยนะทุกคน
ตรงนี้กัน มันใหญ่ด้วย
มีบอลสีด้วยทุกคน
มันเป็นใหญ่ด้วย
บอลสีสวยมากเลย
เลยบอกไปนู่นแล้ว ก็ไม่บอกไปไหนอ่ะตรงนู้น
น้อยไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะน้องเอ็มไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ